สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็มาดูที่ตัวเซตก่อนนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อืม เซตอย่างที่บอกนะครับว่ามีการเตือนเข้ามาเรื่อยๆนะว่าตัวมันมัน sideway นะครับ มันจะเลือกทางไหนก็ได้แล้วซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลือกเป็นในทิศทางลงนะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ลงมาละทดสอบแนวรับนะที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว อืม ยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับ ก็ ต้อง ต้องลุ้นแล้วล่ะ คราวนี้ ต้องลุ้นแล้วล่ะว่า โซนเนี้ย จะรับอยู่ไหมนะครับ คือโซนเนี้ยจะรับอยู่ไหมนะครับ ถ้ารับไม่อยู่นะ ถ้ารับไม่อยู่ก็ร่วงแบบเนี้ยนะครับ อืม ถ้ารับไม่อยู่ก็ร่วงลงมาแบบนี้นะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ต้องรับให้อยู่นะครับ ถ้ารับไม่อยู่แนวถัดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ อืม นะ เพราะว่าเขาขึ้นมาจากเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อะนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ต้องมีพักบ้างนะครับ พักบ้างนะ เออ นะครับสำหรับใครที่มีหุ้นนะ สำหรับใครที่มีหุ้นก็ไปเช็คดูนะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆก็ไปดูว่าหุ้นของที่เรามีเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยหรือเปล่า แล้วแต่ที่คุณชอบนะ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ร้อย วัน สองร้อย วัน หรือ เจ็ดสิบห้า เหมือนที่ผมใช้ก็ได้นะครับ ไปลองเช็คดูนะ ถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างล่างจะไม่ค่อยดีนะ โอเค เรามาเช็คดาวโจนส์เพื่อแบบว่าเป็นกำลังใจหน่อยนะ ดาวโจนส์นะครับ ก็คือยังไม่หลุดนะ ใน time frame day ยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า หมายความว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงนะ เออ นะครับ ถ้าดู time frame ย่อยๆ เนี่ย ถ้า time frame ย่อยๆ ก็หลุดหมดแล้วนะ หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี่ สี่ชั่วโมงนี้ก้ำกึ่งละนะครับ แต่หนึ่งชั่วโมงนี้หลุดละนะ ก็กำลังเด้งขึ้นไปภาพเหมือนตัวเซตเลย ภาพเหมือนตัวเซตเลย อ่า นี่ time frame เนี่ย เนี่ยครับลงมาหลุด แล้วก็กำลังจะกลับตัวขึ้นไปนะ อืม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยต้องดูดีๆนะ ต้องดูดีๆนะครับว่าเอาอยู่เปล่านะครับสำหรับตัวเซตนะ คราวนี้มาดูหุ้นนะครับ มาดูหุ้นใน กลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรยัง ยังสาสามารถลุ้นเทรดเด้งได้นะก็คือเป็นตัว เนี่ยบ้านปูนะครับบ้านปูเนี่ยแนวรับมันอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สิบสองบาท สิบสตางค์เนี่ยตัวนี้ก็ยังลุ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าหลุด ถ้าหลุดนะถ้าหลุดก็เลิกคุยนะครับหลุดเลิกคุยนะ ไอ วี แอล นะครับเนี่ย ลุ้นเทรดเด้งได้แต่ว่ามันแก็บแก็บมันเหลืออีกนิดเดียวนะแก็บมันเหลืออีกนิดเดียวคือประมาณ บาทนิดๆอ่ะเออนะครับบาทนิดๆอ่ะนะครับ ตัว ไอ วี แอล นะ อืม ตัวนี้คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะแนวต้าน แนวต้านนี่ สี่สิบสามบาท ห้าสิบสตางค์นะ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์อืมนะ แนวต้านตรงนี้เลย นะครับ ก็ลุ้นนะ เบมอ่าเบมตัวนี้มีสองเขียวนะครับมีสัญญาณสองเขียวนะ แนวต้าน อยู่ตรงนี้ เก้าบาทแปดสิบห้าแล้วก็สิบบาทสี่สิบนะครับ พอให้ได้ลุ้นได้นะพอให้ได้ลุ้นได้นะครับ ตัว ท็อปเนี่ยท็อปก็พอให้ได้ลุ้นได้นะก็คือ เนี่ยครับแนวต้านอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท ถ้าผ่านได้ก็หกสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์อะไรประมาณนี้ นะครับอืมตัวที่พอได้ลุ้นได้นะมีประมาณนี้แหละบ้านปู ไอ วี แอล นะบ้านปู ไอ วี แอล เบมนะแล้วก็ตัวท็อปนะครับ พอเทรดได้ นะครับแต่ว่ามัน gap นิดเดียวนะ gap นิดเดียวนะครับส่วน ตัวกลุ่มที่ลงมาหนักเมื่อวันศุกร์นะครับกลุ่มที่ลงมาหนักเมื่อวันศุกร์ก็คือตัว K-Bank K-Bank นี่แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับแนวรับแรกนะ K-Bank นะคนที่รอซื้อก็รอโซนนี้แหละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดโซนเนี้ยรับอยู่หรือเปล่านะครับ นะ อืม แล้วก็ นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าให้ให้ขายทำกำไรกัน นะตัว K-Bank เตือนตั้งแต่วันวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ดเนาะให้ให้ทยอยขายกลุ่มแบงค์นะครับ สวัสด์อ่าชนแนวต้านเนาะสวัสด์ชนแนวต้านนะครับก็ จะต้อง ย่อลงมานะครับย่อลงมาคือแนวรับอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท ห้าสิบบาทสี่สิบแปดบาทรอดูโซนนี้นะครับรอดูโซนนี้เนาะ <coughs> เอ็ม ที ซี อ่าลงมาที่แนวรับละ สามสิบเก้าบาทนะหรือสามสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์รอแถวนี้นะครับรอแถวนี้นะ อืมส่วนมากรอหมดนะครับส่วนมากเดี๋ยวนี้รอหมดติดล้อรอนะครับอืม เนี่ย เอส ซี บี เอส ซี บี ก็ต้องมารอแถวนี้รอ ร้อย ร้อยสาม ร้อยหนึ่งบาทร้อยถึงร้อยสามบาทรอโซนนี้ดีกว่า นะครับอืม SCB นะ นะครับช่วงนี้รอก่อนรอก่อนรอให้ให้เซ็ตเขานิ่งๆก่อนนะครับรอให้เซ็ตเขา นิ่งๆก่อนนะครับ อืม ให้ให้เขาย่อลงมาก่อน เพราะว่าถ้ามันย่อเนี่ยคือเขาก็จะขายออกหมดอยู่แล้วแหละ เนาะคือพอขายออกหมดแล้วก็ ตอนที่เขาจะเอาเซ็ตขึ้นเขาก็จะมาดึงพวกนี้แหละพวกที่เขาย่อลงมานี่แหละนะครับในการดันขึ้นไปนะเพราะว่ามันต้องมันต้องเอาหุ้นตัวใหญ่ดันขึ้นน่ะนะครับอืมนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีครับ